นั่งอยู่มอที่สอง
รถละงอกเลยเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หยิบบังกะดาทิชชู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม อายเขตมาล่ำบานหนองฮีมันบ่ครับวันนี้แม่นครับแม่นครับอยู่ใกล้บ่ถ้าอยู่ใกล้มาเบิ่งกันแน่ อยู่ไกลบ่พาอยู่ไกลมาเบิ่งกันแน่เด้อครับบ้านหนองฮี ตำบลหนองฮีอำเภอหนองฮีจังหวัดหนองฮีโอ้บ่แม่นจังหวัดร้อยเอ็ด สวัสดีอาชายสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม ได้อะไรกินแรงกินก๋วยเตี๋ยวไปครับ อยู่ใกล้ๆเลยครับเอามาเบิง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  อยู่ใกล้กับมาเบิง สวัสดีแม่พาครับ
ขอบคุณคร
สวัสดีพี่ตุ๊กติ๊กคัรับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
บ ขอบคุณทุกกำลังใจ ครับผมขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือขอบคุณความรักความอบอุ่นจากแฟนๆ
เธอบริขึ้นไปที่ตีลงมาหรือลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วครับลงมาแล้ว
พี่น้องชาวหนองฮี ครับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดพี่น้องจากไกลจากไกล
สวัสดีคุณหมอสวัสดีครับ
แฟนๆจากหลายๆสถานที่
สวัสดีแม่ขวัญนะครับ
ยังมีการแสดงอีกมากมายที่เราจะนำให้กับแฟนๆได้ดูได้ชมกันสำหรับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณน้ำใจไมตรีเดอร์ครับบัตรหนึ่งใบเท่ากับหัวใจหนึ่งดวง
สวัสดีแม่พยอมครับสวัสดีทุกคน บัตรหนึ่งใบเท่ากับหัวใจหนึ่งดวง
ทางไปทุกที่มีตรีเกตเวย์ครับจากทุกๆศิลปินพระเอกนางเอกเนื่องจากเวลาเข้ากา ขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับอยากให้พี่น้องในบนได้ชม ครับยังมีหลายๆงานโชว์หลายๆการแสดงให้กับแฟนๆได้ดูได้ชมกันสำหรับค่ำคืนนี้พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับอีกไม่นานครับก็จะได้เข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ตช่วงงานโชว์ครับของศิลปินภูไทยที่จะนำความสนุกสนานมาให้กับแฟนๆ
ทำผมเองเลยเลยใช่ครับใช่ครับใช่ครับ เพลงขอโทษในแชมป์ศึกวัน
รับประกันว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
ขอโทษครับขอโทษ
สำหรับค่ำคืนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทมาฝากพี่ต่อน้องขอบคุณอย่างสูงยิ่งเลยครับผู้ให้การสนับสนุนปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกปลากระป๋องตาโรซ่าแทนชาติประกันภัยลานเวลาตราวีระพงศ์ขอบคุณแฟนๆเด้อครับผมที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ
ขอโทษที่ร้องบ่ได้ เหนื่อยไหมแลดูยาวๆสุดๆก็ เหนื่อยแต่ก็ต้องสู้แหละครับ เมื่อยปานใดก็ต้องสู้คือเก่าหั่นล่ะมันเป็นภาระหน้าที่ของเราครับ
พี่น้องสู่ผู้แรงใจพี่น้องที่กำลังเดือดร้อน
หาเงินครับเรามาเฮ็ดงานหาเงินเพื่ออนาคตเพื่อ ครอบครัวเพื่อหลายๆอย่างครับเพื่อหลายๆอย่าง วันนี้ใส่ชุดอะไรสีม่วงครับแต่ของตัวเองครับ ส่งมันหลายอย่างค่างวดรถค่าหยังแหน่ อนาคตล่ะ ได้ยินว่าอ่าว่างหั้นกับเอื้อยว่าหั้นแต่บอกมาครับว่าพ่อ หาพ่อไปหาหมอว่าซั้น เออเออเอาโอนเงินให้พ่อไปหาหมอแหน่ วันนี้เล่นอยู่ร้อยเอ็ดนะครับพออยู่ใกล้มาให้กำลังใจได้นะครับผม อย่าฝ่าโศกยังบ่ดึกบ่ได้โศก ผู้ใดสิมาโศกเดี๋ยวนี้ เสร็จเลยส่งนี่ขึ้นได้เลย
พระเอกตลกผู้ผิดหวังมาตลอดพออกสารเฉย
แม่โอนมาลัยไปนะครับโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่พานะครับอ่ะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตปักหมุดเลขบัญชีนะครับเผื่อมีคนอยากให้กำลังใจออนไลน์นะครับผมมาบ่ได้ โอ้มีใครโอนมาลัยมาเนี่ยขอบคุณนะครับใครโอนมาลัยมาแจ้งมาด้วยนะครับส่งสลิปมาน้ำมนต์จะได้ลงสตอรี่ขอบคุณสุภูสุคนนะครับเนาะ มีคิวเล่นอุดรไหมคะเดือนนี้ มีครับเหมือนวันที่เก้าครับวันที่เก้าที่วังสามหมอครับ ถามว่าไกลจากอุดรมก็ไกลแต่ว่ามันก็อยู่ในจังหวัดอุดรไง พ่อเลยยายวิเมื่อไหร่ก็บอกต้องพ่อพ่อครับพ่อแล้วน่าจะปวด ปวดแข้งปวดขาปวดหยังเล่าหั่นล่ะ
เอาวังสามหมอนี่คืออุดรเหรอ
วังสามหมออุดร
คิดว่ากาฬสินธุ์
วังสามหมออย่างสิมากาฬสินธุ์
ครับผม เอา เราถึงเวลาได้ครับ เดี๋ยวถึงเวลาผมจะจัดให้ได้เด้อใจเย็นๆใจเย็นๆเ
เห็นไหมล่ะหน้าเวทียังไม่ทันไหนเลย
อะไรนะ
คนมาอะไรเลย
คนมาเมาหรือเปล่า
เมื่อวานก็ให้ตังค์กูยี่สิบขอสาวบางโพ จัดให้แม่ได้ไหมสาวบางโพ
ตอนข้างหน้าเลยเหรอตอนแรกๆเลยเหรอ
แล้วเออก็ตอนร้องหน้าหนกตรงผายนี่บอกว่าต้องคุยกับอาจารย์นักดนตรีครับเขาบอกว่าพยายามให้แม่หน่อยไม่ได้เหรอ อยากได้เงินแม่ไหมเนี่ย จะบอกว่าไม่อยากได้ก็ไม่ได้อีก
เอา โอ้มันก็ตามคิวอะเนาะเราไม่ใช่คอนเสิร์ตถ้าคอนเสิร์ตของตัวเองกูอยากฟังเพลงไหนกูจัดให้เลยล่ะ
ก็เตรียมมาแหละ
เพิ่นเคยขอลำซิ่งนะไอ้
เออมันเป็นหมอลำซิ่งไหมเออเฮาหมอลำใหญ่เนาะ
ลำไง
เพลงมันก็เล่นตามสคริปต์เนาะ
ครับอยู่ในชีวิตของคนหลายๆ
มัน
ว่า
คน
หมอลำ
สาวบาง
ที่ชื่นชอบผู้หญิงคนหนึ่ง
ซิ่งมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดดีมันคือมันหมอลำใหญ่เนาะ
ที่อาจจะบอกกล่าวว่าครับอยากจะหลับอ้วนทั้งเสียงเพลง
ฮอจะเฮ็ดหน้าผากเหี่ยวผมมันตามอันนั้นครับผมบ่ได้เฮ็ดเหี่ยวเลย
ป้าดีที่ตายจริง
ตามฟิล
เป็นคนบอกไปให้ใจยากเนาะ ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่พี่รอสักครู่เดี๋ยว
สวัสดีแม่แดงครับสวัสดีแม่แดง
พี่นะเดี๋ยวกลับไป
เรียนอยู่กอกลางน้ำระวังหนาวเด้ออายโอ้เมื่อวานนี่แบบ
เอาคือ
วันนี้ยังไม่รู้สึกว่าไม่รู้
เป็นเมเดจากพระเอกนางเอก
รอดูตอนนั้นเนาะรอดูตอนดึกว่ามันจะหนาวไหมแต่เมื่อวานนี่คือหนาวมาก
สั่งความสื่อกับพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาแล้วครับก็ต้องนั่งรอจน
หนาววันนี้ก็หนาวแล้วอยู่ตรงริมน้ำด้วย
ไม่รู้แต่วันเนี้ยเนี่ยนะอากาศณตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่าหนาวเท่าไหร่
แรง ความมวลความสื่อ
แต่เมื่อวานนี้เวลานี้คือหนาวแล้วไง
รอก่อนที่เขาช่วงคอนเสิร์ตส่วนเวลาต่อจากนี้ ท่านใดว่าหันพระเอกนางเอกจะให้จะดูเสียงดี คอยขึ้นทอดอันซุ่มตลกเกิดมาดิ คณะตลกออกมานี่ ก็จะสิอ่อนซ้อนที่พระเอกบอเลย
โอนมาแล้วน้ำใจไปเลยให้แล้วนะครับเป็นกำลังใจให้น้องเขตนะครับสู้ๆด้วยหลายคนที่ขอบคุณพี่ตุ๊กติ๊กนะครับ
ตลกออกมาเพื่อ
ด้อมยาดองนี่ก็ตาฮักเนาะ
ใจอยู่ดีนะเอาจังสีได้เดี๋ยวจะยอมแพ้ทุกพระเอกก่อนนะเอาเสียงดีๆนะฮะก่อนล่ามากกับก่อนล่ามก่อนครับผม โอ้ยเจ้าอยากนั่งแข็งอะไรเนี่ย
พระเอกสายเมาคอไม่แข็งแบงค์โซจู มีประผมหนาวผมนะครับครับผมมีอยู่ครับแม่ สวัสดีแม่ต้อยครับสวัสดีแม่ต้อยครับ คิวกรุงเทพรอนะครับผมประมาณต้นเดือนหน้านะครับคิวงานกรุงเทพนะครับ ว่าสิปา เมียเขา เดี๋ยวดูแลจบมาลายไปให้ครับโอ้ขอบคุณแม่ต้อยครับ สวัสดีแม่นกฮอลแลนด์ครับผมหมอลำสิใส่ชุดดำชุดดำบอมันนี่บอบอได้ใส่ใส่ชุดม่วง
อีแมลงอะไรลงไปเต็มเลย
โอ้ยนอเป็นตาหัวคักแท้ครับ หมายถึงไอ้หยังหมายถึงสายยาบ่ หมายถึงสายยาบ่เป็นดุกติก สายยาเพื่อนแบ่ง มื้อนั้นเสียดายแบ่งมันติดงานครับมื้อผมไปเรียนอยู่อ่าอุดรน่ะ มาแต่จีกับ มาแต่จีกับอาร์ม ดาวก็บ่สบายดาวมันบ่สบายสปีด ยังไม่ได้ซื้อสักทีเลยว่ะ เดี๋ยวโอนค่าน้ำไปให้นะครับโอ้ขอบคุณแม่นกฮอลแลนด์ครับตัดชุดดำเลยเข้ามากๆค่อยว่ากันค่อยว่ากัน รอรอกรุงเทพนะครับพวกขอบคุณครับขอบคุณครับ
สองสอง
ใช่ใช่ยี่สิบเก้าน้องเบงติดงานที่อำนาจใช่ครับใช่ครับ
ของมันน่าจะไว้
เช็ดไปชวนในกลุ่มอยู่โอ้กูติดงานอยู่อำนาจแบ่งมา บริษัทได้ชวนแล้วมันนั่น ครึ่งวันนั้นเป็นวันที่ enjoy มากผมแบบ รู้สึกมีความสุขในการทำงานมากครับ หนึ่งคือพ่อแม่มาหาอะไรครับ สองคือเพื่อนมาหาแล้วสามคือคนเยอะคนเยอะคนสนุกคน enjoy มากอุดรคือ the best เด้อผมบอกเลยเรื่องมักม่วนเนี่ย เก่งเนาะทุกวันนี้แต่งหน้าทำผมเองโอ้เอาจริงๆไหม เริ่มทำครับ ผมเริ่ม ผมเริ่มแต่งหน้าเองตั้งแต่มือที่สองที่มาที่มาอยู่ ก็คือแต่งเองเลย อัน ให้แบบ น้องเต้ยอะไรอย่างเงี้ยช่วยแบบแนะนำอะไรกันหน่อยนิดๆหน่อยๆว่าต้องใช้อะไรยังไงแป้งใช้แป้งเบอร์ไหนเบอร์ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย พอเฮาเฮ็ดเป็นแล้วเฮาก็ ต้องหาเทสครับต้องหาเทสกทมเต็มที่ครับขอบคุณครับอุดรก็รักเขตมัน ดีใจมีเพื่อนๆแล้วครอบครัวมาหาใช่ครับ ผมว่าชีวิตนี่เฮาก็บ่ได้ต้องการอิหยังหลายดอกนอกจาก ความสุขแหม ก็คือหนึ่งแหละความสุขของทุกคนมันไม่เหมือนกันครับความสุขทุกคนแบบ อาจจะคล้ายๆกันไม่เหมือนกันแต่มันแต่มันคล้ายๆกันผมว่า ครอบครัวล่ะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งล่ะทุกคนอ่ะ
เสื้อทับปะ
ความเนี่ยความสุขผมอีกอย่างหนึ่งก็คือการได้ร้องเพลงเนี่ยแหละครับ สวัสดีแม่ยาครับสวัสดีแม่ยาครับ สเปรย์หน่อย
อะไร
สเปรย์หน่อย
ก็อยู่ที่มึงอ่ะไอ้ห่า
อ่ะ เอาเหรอ
ไอ้บ้า
โอ้สเปรย์อยู่น้ำตะของสเปรย์หน่อยพะนะ ไปเราได้ในสมอง ทำผมมาราธอนลุ้นนำ โอ้ยไม่ต้องลุ้นหรอก เฮ็ดจนข้านเฮ็ดแล้ว ทรงเก่าคือเก่านั่นแหละเฮ็ดได้ทรงเดียวนั่นแหละ มันคืออยู่ทรงเดียวเฮ็ดทรงอื่นบ่คือ พี่สาวคนนี้เป็นกำลังใจให้เสมอครับน้องๆทุกคนวัยรุ่นสร้างตัวโอ้ขอบคุณที่ลูกติดครับ มาเบิ่งมาอยู่หมอลำแบบนี้เหนื่อยไหม ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละครับทุกคนก็คือกันล่ะ ทุกคนทำงานเท่ากันทำงานเหมือนกันนะครับเหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยแต่เราก็ต้องอดทนนะครับผม
เสียแรงรัก
สเปรย์นะ
เมื่อกี้ก็ไลฟ์ในเฟซนะ ไม่เคยสนใจครับอะไรเลยครับวันนี้มี แก๊งเยอะอยู่ วันนี้มีแก๊งเยอะเลยครับพร้อมทำอะไรให้พี่พี่แม่ๆทุกคนครับ วันนี้อยู่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
หมานบ่มื้อนี้ จะ <laughs> หน้าเวทีมันก็บ่รู้แหล้วมันได้ฮู้ยะแต่หน้าเวทีกันนั่นแหละครับ สองสามร้อย
พี่แม่คนเอาแล้ว วันที่เก้าได้ครับวันที่เก้าเล่นอยู่แล้ว วันที่เก้าวังสามหมอได้ครับ
อหย่างโน้บัดนี้ห้องแห้งแท้เจ้าห้องแห้งแท้ แม่จูเตรียมเลี้ยงชาบูแล้วค่ะแม่นบ่ครับ
พี่น้อง
สวัสดีแม่จูนะครับวันนั้นแม่จูมาหา อยู่อายโสธรนะครับขอวังอยู่ใกล้ๆบ้านแม่ขอบคุณนะครับใครอยู่ใกล้มาให้กำลังใจกันแน่ดื้อ
อ่ะ
หมอลำต้องการกำลังใจอยู่
โอ้ ว่าดีเนาะ
สวัสดีพี่อาร์มด้วยนะครับ
อืมเอาโดนโดนมีโอกาสมาไกลบ้านมาไกลบ้านได้เมื่อบ้านบ่ เป็นอย่างยังบ่ได้เมื่อ โอ้ เอาขันบ่มีเงินถึงเมื่อบ้านบ่ได้ที ขัน โอ้ ขันบ่มีเงินเขาบ่หาเขาสู้กินเลยขันสมมติว่ามีเงินเมื่อหาเขาหลายๆเฮ็ดจังได๋บัดนี้ อ๋อติ อ๋อสร้างเป็นเนาะเอาก็สิเป็นกันแต่เมียเจ้า อย่าพาเมีย
ครับผมขึ้นร้องเพลงอะไรอ๋อก็เปลวไฟที่ปลายเทียนครับ
เออก็จะให้ฟังผม ไม่ได้มันรู้สึกว่า
คือบอกคือบอก
เออเอา
โอ้เดี๋ยวต้องแป๊บนึง
ขอบคุณหลายๆครับที่เป็นกำลังใจ
ฮะ อืม
สำหรับค่ำคืนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทไม่ใช่ดอนเนาะ
ดึกๆเดี๋ยวค่อยอันนั้น
ครับเป็นกำลังใจกับทุกๆศิลปิน
สวัสดีแม่บุญเอื้อด้วยนะครับ
น้องเขตตาหายดีแล้วใช่ไหมพะนะโอ้ก็
เพลงเจ้าเพลงยังบ่
ไม่ได้หายดีหรอกครับมัน ตาผมมัน
ยังมาแต่
มันไปหลายแล้ว แล้วก็รักษาอยู่ก็ดูแลไปเรื่อยๆแหละครับใส่คอนแทคก็ไม่ว่ามองเห็นชัดนะครับเอาจริง
คือไหน
คนมาหนางานบางคนเนี่ยโอ้บักอันนี้คือบ่เบิ่งแท้เอาแต่แต่เด้อเบิ่งบ่เห็น เทิงไฟสาดตาอหย่างนั้นมันก็เลยแบบเฮ็ดให้เบิ่งเฮาเบิ่งยาก
อยู่ น้องฮีร้อยเอ็ดครับไม่ไม่หรอก คิวงานมันเดือนนี้มันใหม่ ก็เลยเพิ่งได้คิวมาก็เลย ไม่ใช่นะ
เรียบร้อย เสียดายนางพี่จนน้องห่างรักเลยจางจากจร
ใช่ ใช่ครับอยู่ร้อย
ใช่ครับอันอย่างบ้านมสิบเอ็ดนี่ลูกชายหล่อมากกะเว้าไป นำมือเราก็จะรู้โอ้ขอบคุณแม่นกครับ วันนี้ไม่ได้ขึ้นเต้นรถเลยครับทำเลสิกเลยลูกก็คิดไว้ว่าจะทำอยู่ครับแม่เดี๋ยวรอเวลารอโอกาสก่อนครับแม่ คนนึกว่ายิงบ่แม่นหมอหมอ มองหมอมองบ่เห็นแม่นอย่ามาว่าข้อยหยิ่ง ถ้าใครว่าผมหยิ่งนี่ก็คือมาพ้อผมมาเว้ากับผมแบบ เป็นกันอีมาเว้ากับผมแบบจริงๆก่อนแบบโตต่อโตก่อน
เดี๋ยวเรา
ทุกคนสิได้รู้ว่าผมเป็นคนแบบ
ครับก็
friendly มาก กวนตีนเอาว่าไงเป็นคนกวนตีนมากมากมาก เป็นคนกวนตีนมากๆเลยแหละ
ให้กับแฟนๆได้ดูได้ชมกันแล้วครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนนี้ทีมงานศิลปินภูไทย
แบบนี้เราจะนี้ จะชมมา
นับตั้งแต่เวลาวินาทีต้นจนถึงวินาทีสุดท้าย
ให้การสนับสนุนโดยปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้แล้วงามผลผลดกขวัญใจของพี่น้องชาวเกษตรกร
กำลังจะขึ้นแล้วครับ
ใส่ชุดดำคือกันว่า
ปลากระป๋องตาโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ อร่อยทั่วไทยใครไทยก็เลิฟต้องปลากระป๋องตาโรซ่า
เราก็จะมา
มันไปมันทำมันก็ทำได้แหละแม่ไอ้เลสิกแต่มันก็ต้องรักษาสุขภาพตาให้ดีก่อนครับซึ่งตอนเนี้ย
ไม่หมด ต้องลางานไหมครับ
สุขภาพตาแล้วตอนนี้ผมว่าไปทำยังไงก็ไม่ได้
ในกำลังใจ
หมอต้องให้มารักษาสุขภาพตาก่อนแน่
สร้างสรรค์ความสุขความสนุกสนาน
สีแรงรัก
ร่วมสองร้อยกว่าชีวิต
ค่ะ เป็นกลางฟ้า
ตอนนี้
แค่ไม่เชื่อฟ้า
ได้มีโอกาสลงลานกลางเวที
ทุกคนจะได้รู้คำว่าเซียวเป็นยังไงแม่น ทุกคนจะได้รู้คำว่าเซียวอีหลีผู้ใดมาพ้อกับผมแบบ
สี่ห้ารู้สึกว่าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าอาทิตย์จันทร์ไม่แน่ใจเพราะว่าแม่บอกว่าแม่จะบินมาดูเหมือนกันแม่บอกว่าแม่จะมาดูเหมือนกัน
อีหลีอ่ะ
อินพรหมยมยักษ์
แม่บอกว่าแม่แม่จะบินมาจากภาคใต้ใช่ครับ
นกอันนี้ใช่ปะ
แม้ว่า
ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อละ
อ่า
แต่ค่อยไปซื้ออยู่เซ็นขอนแก่นเนาะ
ที่ ที่ไหนอ่ะ
วัดสันบิวเทียมเหมือนเดิม
อ่ามีใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวจะซื้อเบอร์ที่มันชมพูกว่านี้ อันนี้มันออกส้มไปเนาะ
มันออกส้มใช่
แต่มันก็สวยนะ ออกออกขึ้นกล้อง
สวยสวยสวย
ขึ้นกล้องแล้วแบบว่าปากฉ่ำมาก คุณนกเอี้ยงสวัสดีครับสวัสดีคุณนกเอี้ยงนะครับน้องเต้ยวันนี้เล่นไหน วันนี้เล่นอยู่อำเภอหนองฮีรอยเอ็ดด้วยครับพี่น้องครับ อาทิตย์จันทร์มาเลยครับที่มาวันนี้
ว่าการแสดงของพวกเราศิลปินภูไทย ทำการแสดงคืนนี้ขอพี่น้องมีความสุขเดินทางกลับบ้านโดยสันติภาพ
ชื่อเรา
สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนขอพี่น้องทุกท่านร่ำร่ำรวยรวย
มัน น้องจะไม่แน่ใจ
รวยทองสาธุสาธุสาธุแฟนเพลงพี่น้องผู้ทรงเกียรติครับนับตั้งแต่
แต่ว่ารู้สึกว่าหน้า
วินาทีนี้เป็นต้นไป
หน้านี้มันเป็น
ศิลปินภูไทยขอนำพาไปรับแฟนเพลงทุกท่านมาเข้าสู่บรรยากาศการแสดงรับช่วงเวลาต่อจากนี้
ครับ
ครับ คนที่อยู่ในไลฟ์ก็ดูไลฟ์กันไปก่อนก็แล้วกันเนาะ
แต่งตัวได้แล้วมั้ง
ครับ สู้ๆนะครับสู้ครับ
เสียงเหมือนเต้ยเลยอะเสียงเหมือนเต้ยอ่ะก็เต้ยมาอยู่ข้างๆไหม
ป๊าป๊าก็ไลฟ์อยู่ในเพจใช่ไหม
ในเพจ
ป๊าไลฟ์ในเพจเต้ยไลฟ์ใน TikTok
ฟาวเดอร์สิได้คืนแล้วนั้น จ้า
จากน้องเต้ยอยากให้น้องเต้ยจัง
เสร็จเร็วไหม
กรุงเทพเหรอครับเอ่อกรุงเทพมีคิวหนึ่งสองสามสี่ห้าธันวานะครับ แต่ว่าเต้ยเดินทางลงไปตั้งแต่วันที่สามสิบเช้า เย็นเย็นค่ำๆวันที่สามสิบก็ รับสมัคร รับสมัครอะไรวะรับสมัครเอ่อ ใจดีมาดู แม่จากว่าแสงมาจะดีใจใช่ครับแม่แม่แม่ไม่เคยมาดูเลย แม่ไม่เคยดูหมอลำด้วยเต้ยเลยเต้ยเลยอยากให้มาดูที่กรุงเทพเพราะว่าเล่นกรุงเทพเราไม่เล่นแล้วก็แบบว่าเสร็จแล้วก็จะได้พาแม่ไปกินนู่นกินนี่ กลางวันช่วงบ่ายก็ไปเดินห้างซื้อของให้แม่เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้วันเกิดแม่ด้วยวันที่ยี่สิบเอ็ดก็เลยแบบว่า จะต้องรีบลาแม่ไปไว้ซื้อของขวัญ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่
ตาตลอดเลยเด้อจ้า บรมวน นี่คือครูบาอาจารย์นะครับผม วงศิลปินภูไทยนะครับเนาะ จะ พาได้ไหม อาจาริยสัพพสยังวินาศสันติ สิทธิการิยะอปรปชาอิมัสมิงภวันตุเม สีปากสวยๆมันมาอปรปชา พระวันตุเม เบิ่งพอพี่ พอวี่ครับผม
ตอนนี้คนกำลังเยอะครับ กำลังลังเข่าลังเข่า วิกแตกมันนี่วิกแตกแน่นอน มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ครับพายุใกล้ๆนะครับผมอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาดูพวกเราได้นะครับ
แมน บ่ผิดหวังครับ พระเอกเขตมาได้ออกครับพี่น้องจะได้ออกแล้ว มาเด้อมาเด้อทันทันแน่นอนเนาะ
ครับแมน
รับสอดแจงนะมูมานี่
ครับ ก็อยู่อยู่จนเตยล่าพวกเราครับ
ยูจนเต้ยล่าพี่น้องยูจนเต้ยล่ามาเลยครับมาเลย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 
แมนครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตจบไลฟ์เท่านี้ก่อนนะครับที่ได้อัดคืนเวทีแล้วนะครับทุกคน จะเปิดมา ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ